สะท้อนอะไรบางอย่างว่าคุณพุทธิพงศ์เขาใส่ รายละเอียดลึกที่สุดใกล้มือปืนที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ใบปิดล่าสุดครับเรื่องราวที่ผมจะมาสรุปในวันนี้นะครับเรื่องราวของ สื่อทั้งหมด ก่อนที่เราจะได้ดู teaser อย่างเป็นทางการผมเชื่อว่าน่าจะอาทิตย์หน้าและนะครับวันนี้วันที่สิบเก้าเนาะเชื่อว่าในสัปดาห์หน้านะครับมีความเชื่อว่านะผมไม่ได้เป็นค่ายแต่ว่าเชื่อว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะมี teaser ที่ผ่านมามันเป็น hint teaser นะต่างกันตรงที่ว่า hint teaser เนี่ยมันเหมือนมีหน้าที่บอกว่าเฮ้ยมึงมาดูนี่มือปืนว่ะแค่นั้นแต่ตัว teaser เลยเนี่ย teaser ที่เป็น official อ่ะ เราจะได้เห็น mood and tone ของหนังว่า mood เขาจะมาโทนไหนทรงไหนซึ่ง hint teaser บอกไว้นิดนึงแล้วล่ะแต่จริงๆแล้ว hint teaser ของมือปืนที่ปล่อยมาประมาณห้าสิบเก้าวินาทีอ่ะ มันเป็นการบอกว่าเอ้ยมือปืนมาแล้วเว้ย อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราอาจจะแอบมาดู hint teaser กันอีกทีหนึ่งนะครับเออแต่ว่าที่ผมจะมาสรุปก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาปล่อยภาพอะไรมาบ้างแล้วนะครับซึ่งตัวโปสเตอร์ที่ให้ดูเวลานี้เนี่ยเพิ่งปล่อยมาเมื่อวันพฤหัสที่สิบหกที่ผ่านมานะครับก็เอาหยิบยกมาคุยกันเป็นก่อนที่เราจะได้เจอ teaser ในสัปดาห์หน้าซึ่งเชื่อว่าคุณจีนน่าจะกำลังทำข้อมูลไว้แล้วก็ทำช็อตต่อช็อตนะครับแต่ว่าผมจะมาสรุปก่อนหน้านั้นทั้งหมดว่ามันมีโปสเตอร์มีใบปิดอะไรปล่อยมาบ้างซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปบ้างแล้วนะทำคลิปไปบ้างแล้วไอ้โปสเตอร์ใบปิดหรือว่าเกล็ดหรือว่าวิถีของมือปืนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่ว่าวันนี้เราจะคุยเป็นหลักที่ใบปิดอันนี้เห็นอะไรบ้างใบปิดนี้เราได้เห็นนักแสดง ทั้งหกนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นใบปิด ทางด้านซ้ายมือนะครับตามตามภาพด้านซ้ายมือ ใบปิดทางด้านซ้ายมือเป็นใบปิดก่อนหน้านี้ที่ทำให้เราได้เห็น character ของคุณฟ้าครั้งแรก แล้วก็ character ของคุณเบนจามินครั้งแรกนะครับเออเราได้เห็นชุดของคุณฟ้า สีหน้าแววตาเราได้เห็นแล้วว่าอ๋อมันทำให้เราคาดเดากันไปต่างๆนานาเนาะ ว่าชุดนี้มันสะท้อนอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรือเปล่าวะอาชีพเขาทำอะไรวะชุดคุณเบนจามินนะครับใบปิดที่แล้วบอกชัดมากนะครับว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแน่นอนตำรวจแหละเพราะว่าหนังเนี่ยมันเรื่องของมือปืนใช่ไหมแล้วมือปืนมันจะไปราบรื่นได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะสิ่งที่มือปืนจะต้องโดนเนี่ยมันจะต้องเจอตำรวจแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่มี character คุณเบนจามินหลุดออกมาเนี่ย ไม่น่าใช่ไอ้ฝรั่งในวัยหนุ่มแล้วล่ะ ในงวดนี้คุณเบนจามินน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็น่าจะเป็นตำรวจแล้วล่ะ จากเสื้อ จากชุดคลุม จากการพกปืนที่มันไม่ต้องหลบต้องซ่อนและตำรวจพกได้นะครับนั่นคือ ใบปิดก่อนหน้านั้นที่ทำให้เราได้เห็น character อีกสอง character นะครับ คุณฟ้ากับคุณเบญจามิน นะครับ กลับมาที่ ใบปิดที่กล่าวถึงเห็นอะไรบ้างนะครับ ไม่ได้เห็นอะไรมากมายนะครับ แต่พอจะเห็นข้อสังเกตนิดนึงที่สะท้อนอะไรบางอย่างว่าคุณพุฒิพงษ์เขาใส่ รายละเอียดลึกที่สุดใกล้มือปืนที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เหมือนที่ผมพูดอยู่เสมอว่าผลงานก่อนหน้านั้นเนี่ยอย่างวัยหนุ่มเนี่ยมันไม่ใช่สารคดี มันไม่สารคดี มันจะมีแบบโอ้ยอะไรวะนักโทษอะไรหล่อขนาดนี้มีซิกแพคทุกคนเลยมันมันเป็นภาษาภาพยนตร์มันไม่ใช่ documentary แต่ ผลงานวัยหนุ่มเป็นงานที่พุฒิพงษ์ พาคนดูเข้าไปใกล้คุก มากที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยสำหรับผมนะ ถ้ามันมีเรื่องอื่นต้องกราบขออภัยทุกท่านทุกเรื่อง สำหรับผมที่ดูมาเกี่ยวกับคุกเนี่ยใกล้ที่สุดและในเชิงของไม่ใช่เรื่องภาพอย่างเดียวนะ ในเชิงของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาเข้าไปใกล้มากที่สุดแล้วภาพยนตร์ไทยสัญชาติไทยด้วยนะ เออภาพยนตร์ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวัยหนุ่มพาเราใกล้คุกมากที่สุดและรายละเอียดเรือกระดาษสับแสงทั้งหลายแหละที่เกิดขึ้นในวัยหนุ่มอ่ะ มันใกล้สุดแล้วมือปืนก็เช่นกัน มือปืนก็เป็นภาพยนตร์ที่ผมเชื่อว่าพุฒิพงษ์จะพาคุณผู้ชมเข้าไปใกล้ชีวิตมือปืนที่สุดแล้วมือปืนที่ผ่านมาเป็นหนังที่เราสนุก entertain แล้วก็คารวะมากๆสนุกใดๆก็ตาม ก็มี signature ในแบบฉบับของผู้กำกับแต่ละท่านในยุคในช่วงเวลานั้น ท่านก็มีวิธีการนำเสนอในแบบของท่านซึ่งในส่วนของพุฒิพงษ์ ใน มุมมองของสื่อที่มองเข้าไปไม่ได้เป็นทีมงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผลงานของพุฒิพงษ์ที่นำเสนอมาทั้งหมดมันทำให้เราเชื่อได้ว่า นี่คือหนังมือปืนที่จะพาเข้าไปใกล้ชีวิตมือปืนที่สุด หลายคนทราบแล้วว่าก่อนที่เขาจะทำหนังเรื่องนี้เนี่ยไปกินนอนอยู่กับมือปืนจริงๆในช่วงเวลาหนึ่งเลย ไปใช้ชีวิตไปพูดคุยกับมือปืนท่านหนึ่งจริงๆเลยหรืออาจจะท่านอื่นด้วย แต่วิถีทั้งหลายแหล่พุฒิพงษ์ทำการบ้านมาหนักมากก่อนที่จะจรดลงเป็นบท ภาพยนตร์ กลับมาที่ใบปิดนี้ครับเดี๋ยวรายละเอียดอื่นเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกในอนาคต ผม บอกไว้เลยนะครับว่า คุยเรื่องหนังให้ฟังหน่อยสิบเทปเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของมือปืนเยอะพอสมควรเพราะว่าผมได้รับเกียรติจากทางค่ายนะครับจาก Spark Drama Studio นะครับในส่วนของ Acting Coach ที่จะเข้าไปเก็บ แล้วก็รู้เรื่องราวเบื้องหลังในบางส่วนนะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมไม่รู้ทุกเรื่องของมือปืนนะครับ ในบางกองในบางโมเมนต์ในการทำงานเนี่ยผม ผมได้ข้อมูลมาส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคุยเรื่องหนังให้ฟังหน่อยนี่แหละใน part ของนักแสดงนะ ส่วนใน part ของเรื่องเล่าเนี่ย ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณจีนก็ทำการบ้านอยู่ในเรื่องราวของมือปืนนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้ชมกันเรื่องราวของมือปืนเนี่ยหลังจากเนี้ย ยันหนังฉายเลยก็สามารถมาฟังมาคุยกันได้ ทีนี้มาสั้นๆเรื่องราวของใบปิดใบนี้นะครับข้อมูลของใบปิดใบนี้ที่เอามาเป็นพูดคุยกันแล้วกันนะครับนั่นก็คือขวาบนครับ อ่ะใบปิดรวมก่อนใบปิดรวมเราเห็นอะไรมั่งใบปิดรวมเราเห็นหก character นะครับคุณแหลมนะครับคุณเฟยคุณอาสามคนนี้น่าจะเป็น ตัวมือปืนแหละเออคุณคุณแหลมคุณเฟยเนี่ยมือปืนหลักแน่นอนคุณอาเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มแก๊งเดียวกันสามคนทำภารกิจใดๆก็ตามนะเราเห็นในตัวอย่างแล้วเราจะเห็น character อะไรบางอย่างบ้างแล้วนะครับเราเห็นคุณ เบนจามินนะครับเราเห็นคุณฟ้า ที่ใส่ชุดคล้ายๆกับใบปิดที่แล้วแต่เปลี่ยนสีนะครับเราเห็นขวาสุดนะครับพี่ตุ๋ยอรุณครับนักแสดงที่ผม คาดหวังเลยว่าเราจะได้เห็น ท่วงท่าแล้วก็ signature บางอย่างที่เป็น character เฉพาะที่ เราไม่สามารถหาได้ที่ไหนเราไม่สามารถมีอรุณสองได้นะครับ เออ เราผมคาดหวังที่เราจะได้เห็นความพริ้วไหว ทางด้านการแสดงของพี่ตุ๋ยอรุณสูงมากนะครับสำหรับใครที่เป็นอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักพี่ตุ๋ยอรุณเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูหนังเรื่องนี้พี่ตุ๋ยอรุณปล่อยของแน่นอนลักษณะเฉพาะมากของพี่ตุ๋ยอรุณที่คุณพุฒิพงษ์เนี่ย เขาน่าจะปลื้มตั้งแต่ผลงานใน ในชิ้นเก่าก่อนในอดีตนะครับที่หยิบมาใช้ในมือปืนนะครับรอดูได้เลยนะครับนี่คือภาพรวมที่เราได้เห็นใน ใบปิดมือปืนอันนี้แต่สิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ก็คือ ขวาบนครับรายละเอียดมันคือปืนโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งปืนโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งที่คุณแหลมถือนะครับคุณแหลมหรือเพชรในเรื่องชื่อเพชรนะครับตอนนี้มีชื่อมาแค่ชื่อเดียวคือชื่อเพชร เพชรถืออยู่นะครับเป็นปืนโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วไงครับ ก็จะเป็นปืนที่แรงมากแล้วก็มือปืนส่วนใหญ่ในเวลานั้นใช้ นะครับ อาจจะมีหลายท่านที่อยู่ในยุคนั้นหรือมือปืนจังหวัดอื่นจะโต้ว่าไม่ได้ใช้รุ่นนี้ก็ได้ฮะมือปืนมันไม่ได้มียี่ห้อเดียวไม่ได้มีรุ่นเดียว แต่รุ่นนี้เป็นเป็นรุ่นที่ถูก mark ไว้แล้วว่าควรจะเอามาใช้ในในเรื่องนี้ เออในเรื่องอาจจะมีปืนหลายยี่ห้อแต่อันเนี้ย โค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งถูกหยิบเอามาใช้เพราะได้ยินว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็ท่วงท่าในภาพนี้ ตรงตามที่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เพชรบุรีบอกจริงๆด้วย ว่า มือปืนเพชรบุรีเนี่ยเขา ขึ้นลำรอไว้แล้วแล้วเขาเซฟไว้ เพื่อว่าเวลาภารกิจจริงๆปืนที่เหน็บเอาไว้เนี่ย มันสามารถยกขึ้นมาปลด safe แล้วสามารถลั่นปั้งได้เลยนะครับ อาจจะมีคนอำว่าโหเดี๋ยวมันจะลั่นนู่นนั่นอันนั้นไม่เป็นไรก็อำๆสนุกสนุกกันได้ แต่ว่านี่คือสิ่งที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คุณพุทธิพงศ์ไม่มองข้าม นั่นก็คือปืนโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งและต้องขึ้นลำทิ้งไว้แล้ว safe พร้อมที่จะใช้มีสถานการณ์หรือว่าใดๆก็ตามที่จะใช้ปลด safe ปุ๊บยิงเลยภายในมือเดียวนะครับ ไม่ว่าไม่รู้นิ้วไหนล่ะ อาจจะเป็นนิ้วโป้งปลด safe แล้วนิ้วชี้ยิงก็แล้วแต่ นี่คือท่วงท่าและรายละเอียดที่มาใช้ในใบปิดใบนี้นะครับ ภาพข้างล่างล่างขวานะครับ ภาพแล้วอ๋อมีอีกนิดนึง มีเรื่องเล่าว่าถ้าตำรวจที่กำลังตามสืบจะไปเก็บมือปืนหรือจะไปจัดการกับมือปืนเนี่ย สืบทราบว่าถ้ามือปืนนั้นๆเนี่ยใช้ปืนโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งตำรวจจะแก้เกมในฝั่งของอุปกรณ์ด้วยการจะเปลี่ยนไปใช้สามห้าเจ็ดอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับ เป็นเรื่องเล่านะครับ ข้อเท็จจริงมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะครับ แต่เป็นเรื่องเล่าว่าถ้าตำรวจรู้ว่ามือปืนคนนั้นๆที่จะไปจัดการใช้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งตำรวจจะแก้เกมด้วยการเตรียมสามห้าเจ็ดไป เพราะว่ามันแรงกว่า ส่วนในแง่ของทฤษฎีทักษะความไวอีกเรื่องนึงฮะ แต่ในด้านอุปกรณ์ ถ้าตำรวจเตรียมได้จะเตรียมสามห้าเจ็ดไปแก้เอออันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าในข้อเท็จจริงมันยังไงต่อนะครับ ทีนี้มาที่คุณเฟยบ้างนะครับ คุณเฟยถือปืนอะไรนะครับ ปืนนี้ไม่ใช่ปืนที่ถูกอุปโลกขึ้นมานะครับ เป็นปืนที่รีเสิร์ชมาแล้ว นี่คือปืนลูกซองโจรสลัด เขาใช้คำว่าลูกซองโจรสลัดเลมินตันทำไมถึงใช้รุ่นนี้ รุ่นนี้มือปืนบางคนเขาใช้สำหรับน่าจะเป็นงานใหญ่ๆอ่ะเพราะมันเป็นลูกซองยาวเนาะมันจำเป็นต้องใช้อ่ะธรรมดาจะใช้ปืนพกง่ายๆใช่ป่ะแต่ถ้ามีงานใหญ่จริงๆแล้วต้องแบบสาดกันอ่ะเขาก็อาจจะใช้ลูกซองโจรสลัดเลมินตันรุ่นนี้ เหตุผลเพราะว่ามันเป็นลูกซองที่ไม่มีพันท้ายเออมันพกง่าย ลูกซองที่มีพันท้ายเนี่ยมันมีหลายแบบมันมีถึงขั้นรุ่นนี้เห็นไหมฮะรุ่นนี้ภาพขวาภาพขวาที่ผมถืออยู่อะภาพขวาล่างอะอันนี้คือลูกซองที่มันมีพันท้ายเออซึ่งมันพกยากนะครับเพราะพันท้ายมันโอ้โหมันมันยาวกว่าฝ่ามืออีกนะแต่ว่าโอเคลูกซองที่มันมีพันท้ายอ่ะมันเวลายิงมันก็จะแบบสำหรับเล็งแล้วก็ประทับบ่าอะไรอย่างเงี้ยเออในแง่ของที่มันไม่ต้องหลบต้องซ่อนอ่ะเออไม่ต้องหลบต้องเหน็บอ่ะเออลูกปืนพันท้ายถ้ามันพกไปยิงเนี่ยมันมันก็จะมีประสิทธิภาพในแง่ของการเล็งยิงเนาะมันประทับบ่าเออแล้วก็ล็อกแล้วก็ยิงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของมือปืนที่มันต้องพกแล้วหลบเราต้องซ่อนเนี่ยเขาก็จะเลือกที่จะใช้ลูกซองโจรสลัดที่มันสามารถ ซ่อนแล้วหลบได้อะไรประมาณนี้นะครับเอออันนี้ก็คือรายละเอียดนะครับเล็กๆน้อยๆของภาพยนตร์เรื่องมือปืนนะครับผ่านใบปิดที่ผมนำมาฝากกันนะครับอืมโอ้ซึ่ง มีเกร็ดนิดนึงนะครับก็คือ ลูกซองเนี่ย มันถีบหนักมากนะครับมันถีบหนักมาก อย่างแม้กระทั่งลูกซองที่มันมีพันท้ายอ่ะขนาด ขนาดผมอะที่ ที่เป็นคนออกกำลังกายแล้วอ่ะมันยังต้องล็อกบ่า แน่นมากๆอ่ะ ถ้ามัน ถ้ามันไม่ล็อกแน่นจริงๆมันอาจจะโดนปืนถีบแล้วก็บาดเจ็บหนักได้นะครับ ซึ่งในส่วนของคุณเฟยเนี่ยก็มีการนักแสดงทุกคนแล้วกันนักแสดงทุกคนโดยเฉพาะคุณเฟยกับคุณแหลมอ่ะก็มีการไปเวิร์กช็อปไปฝึกฝนการยิงปืนหนักพอสมควรนะครับแล้วก็แอบมากระซิบว่า คุณเฟยตอนซ้อม ปืนรุ่นนี้เนี่ย ครั้งแรกที่ ที่ใช้แล้วก็ยิงจริงอ่ะ มีบาดเจ็บเหมือนกันนะ มีบาดเจ็บเหมือนกันเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมาฝากเอาภาพมาฝากกันมีบาดเจ็บนะฮะมีบาดเจ็บแต่เล็กน้อย นะครับมีการ ตึ้งถีบแล้วมีผิดจังหวะนิดนึงแล้วก็ตรงตรงตรงกล้ามท้องคุณเฟยเนี่ย ก็เป็นแผลนิดนึงแต่คุณเฟยบอกเล็กน้อยไม่มีอะไรนะครับก็นี่คือหนึ่งความจริงจังและความทุ่มเทของนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับนะครับเออที่แบบไม่ใช่ว่าเข้าฉากแล้วก็ยิงปืนแล้วก็สอนกันตรงนั้นเขามีการไปเรียนยิงปืนกันอย่างจริงจังด้วยนะครับเดี๋ยว ในอนาคตจะนำมาฝากกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นภาพก่อนหน้านี้นะครับภาพก่อนหน้านี้ที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับก็ทุกคนคงจะได้เห็นแล้วล่ะนะครับภาพสี่ character นะครับแล้วก็ภาพ คุณแหลม กับ field jacket นะครับที่ผมได้เคยเล่าไปแล้วนะครับ field jacket ก็เป็น แจ็คเก็ตสำหรับรุ่น ห้าหกสิบ ปีที่แล้วนะครับที่สมัยนั้นมันมีทุ่ง มันมีทุ่งเยอะแยะมากมายนะครับมือปืนเวลาจะลงไปภารกิจเนี่ยเขาก็จะเดินลัดทุ่ง เขาจะเดินลัดทุ่งแล้วก็มันมีหนามมีหญ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่แจ็คเก็ต field เพราะว่ามันยาวแล้วก็คุมแขน แล้วก็กระเป๋าเนี่ยมันสามารถใส่ magazine ได้เวลาไปจัดกัน กันแบบงานใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นแจ็คเก็ต field นะครับอ๋อแล้วก็กลับมาที่ใบปิดนี้นะครับใบปิดนี้คุณแหลมไม่ได้ใส่แจ็คเก็ต field แล้วนะครับเออ เออใบปิดก่อนหน้าใส่แต่ใบปิดนี้ไม่ได้ใส่แล้วแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ย แจ็คเก็ตตัวใบปิดล่าสุดเนี่ยที่ผมคุยเรื่องปืนโค้ไปเนี่ยแจ็คเก็ตตัวนี้คุณแหลมไม่ได้ใส่แจ็คเก็ต field แล้วคุณแหลมใส่แจ็คเก็ตที่เรียกว่าแจ็คเก็ตไฟแจ็คเก็ตไฟเนี่ยสำหรับมือปืนเพชรบุรีเนี่ยที่มาที่ไปก็คือจะเป็น รุ่นหลัง มือปืนรุ่นหลังต่อจากรุ่นรุ่นรุ่นที่บอกว่า ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วอ่ะ เป็นมือปืนรุ่นเขาเรียกรุ่นลูกถัดมารุ่นสักประมาณ สามสี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะเขาจะใส่แจ็คเก็ตไฟกัน แจ็คเก็ตไฟคราวนี้มันจะไม่ใช่เสื้อเหมือนเสื้อทหารยาวๆแล้วแจ็คเก็ตไฟเนี่ยมันจะเป็น น่าจะได้อิทธิพลมาจาก Top Gun เออ Top Gun ช่วงหนัง Top Gun นะครับ น่าจะเป็นช่วงปี แปดสิบ อะไรเงี้ย คุณก็ไปนับนิ้วอะไรกันแล้วกี่ปีมาแล้ว มือปืนเพชรบุรียุคนั้นจะใส่แจ็คเก็ตไฟเยอะ เพราะว่ามันไม่ได้มีคุณสมบัติเพื่อกันหนามกันอะไรแล้ว ยาวๆแล้วเขาไม่ได้รัดทุ่งเป็นหลักแล้ว เขาเอาไว้พก สำหรับแจ็คเก็ตไฟเนี่ยมันจะพองๆ มันจะพองๆ บวมๆ เวลารูดซิปอะไรอย่างเงี้ย มันจะง่ายสำหรับการ บดบังกระบอกปืนเวลาพก นะครับ เพราะนั้นมันก็ทำให้เราได้เห็นแล้วว่า อ๋อ มือปืนเรื่องนี้โดยเฉพาะคุณแหลมเนี่ย มี costume ที่เป็นไปตามเรื่องเล่าของมือปืนเพชรบุรีจริงๆด้วยนะครับ นั่นก็คือ costume ของแจ็คเก็ตไฟแล้วก็แจ็คเก็ตฟิลนะครับแจ็คเก็ตฟิลนะครับ นี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของมือปืนนะครับ ก่อนที่เราจะได้เห็น teaser อีกทีหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ทางเพจกำกับหนังนะครับ ไปกดติดตามได้นะครับ เพจกำกับหนังนะครับ ภาพนี้ก็น่าจะเป็นคุณเฟยแหละ คุณเฟยจากเสื้อตัวเดิมนี่เลย เสื้อตัวนี้เลยเนี่ย เสื้อตัวที่ Official ปล่อยเป็น ยกปืนขึ้นมายิงอ่ะ เสื้อตัวเดียวกันเลยนะครับ ปืนอันนี้เลยน่าจะเป็น อีเวนต์เดียวกันนี่แหละนะครับ ภาพนี้บอกอะไรนะครับ ภาพนี้ไม่ต้องตีความครับ ภาพนี้คือภาพที่เพจกำกับหนังได้บอกว่า ได้จำกัดความของคำว่าปืนว่า ปืน คือจักรกลที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อปกป้อง และทำลายล้างสิ่งที่มีชีวิตด้วยกัน โอบกอดความรักคือการปกป้อง ดูถูกเหยียดหยามคือการทำลายล้าง ย่อหน้านี้บอกอะไรเยอะมาก เกี่ยวกับหนังมือปืน พอสมควรผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าการที่เป็นประโยคนี้ออกมาเนี่ย ถ้าเราไปลงดีเทลดีๆอ่ะ เราจะรู้ว่า mindset หรือวิธีคิด หรือความเป็นอยู่ สัมพันธภาพของตัวละครที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ เขาเป็นคนแบบไหน มีวิธีคิดอย่างไร ถ้าจะทำลายล้าง มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการตีความจากผมเองนะ มันก็อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริง แต่ว่า ประโยคเมื่อกี้เออก็เป็นเรื่องที่ทางผู้จัดทำตีความมาให้ทุกคนได้ทราบว่าปืนเนี่ยสำหรับเขาในเรื่องนี้มันคืออะไรนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับ จริงๆมันคล้ายๆกับใบปิดหรือภาพ Official ก่อนหน้านั้นนะครับ แต่ว่าใบนี้จะเป็นอีกใบหนึ่งที่เพจกำกับหนังได้ โพสต์แล้วก็ตีความ ในฝั่งของความเป็นมนุษย์ อันนี้อาจจะไม่ได้แบบถึงกับลึกซึ้งเหมือนภาพที่แล้วนะครับ หรือหรือประโยคที่แล้ว อันนี้ก็คือมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกรักโลภโกรธหลง อาจจะตีความได้ว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ได้เห็น มิติของความตึงเครียดของมือปืนเพียงอย่างเดียวหรือเปล่านะ มันจะได้เห็นความรักความโลภความโกรธความหลงผมก็เชื่อว่าคุณสุระอาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครที่ ทำให้กลุ่มก้อนนี้มีสีสันมากขึ้น อันนี้ก็อาจจะต้องรอติดตามอีกทีนะครับใน teaser หรือในหนังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องมือปืนนะครับก็น่าจะเป็นสามคนนี้ที่เป็นตัวละครหลักในเรื่องนะครับ confirm นะครับภาพนี้ภาพนี้ผมได้รับการ confirm แล้วจะมาขิงกลับนิดหน่อยนะครับก็คือผมได้ทำคลิปนี้ออกไปแล้วย้อนกลับไปดูได้นะครับ Viewfinder แล้วก็วิถีมือปืนขึ้นลำพร้อมยิงอะไรมานี้นะครับภาพนี้เป็นการต่อยอดของภาพแรกที่ปล่อยออกมาแล้วเป็นภาพคุณแหลมยืนท่านี้นะครับเป็นท่าที่ยืนเหมือนแบบนิ้วโป้งเนี่ยเกาะที่ขอบกางเกงนะครับซึ่งผมอ่ะตีความไปเองจากเรื่องเล่าว่าผมว่าท่ายืนเนี้ยไม่ได้เก๊กเอาโกโก้เว้ยเพราะว่ามันมีคนอำเหมือนกันตอนผมทำคลิปขึ้นมาว่า เขาอาจจะยืนโกโก้ก็ได้คิดมากไปเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรแล้วแต่นะครับแต่ว่าที่ผมตีความในเวลานั้นเนี่ยว่าถ้ายืนอันเนี้ยผมฟังเรื่องเล่าจากผู้ใหญ่เพชรบุรีมาเนี่ยเขาบอกว่ามือปืนเพชรบุรีเขาจะพกปืนบางคนนะครับบางคนอาจจะบางคนนั้นจะไม่ได้พกแบบนี้ก็ได้แต่มีบางคนเนี่ยเขาจะพกแบบ ยัดเข้าไปในกางเกงเลยแต่ว่ามี มีท้ายปืนเนี่ยเกี่ยวอยู่ที่ขอบกางเกงนิดเดียวหรือขอบหูกางเกงนิดเดียวหรือเข็มขัดนิดเดียวนะครับภาพนี้มันก็เลยสะท้อนว่าตอนที่ผมทำคลิปนี้ไปภาพนี้มันก็เลยสะท้อนว่าท่ายืนเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ยืนเอาโกโก้แน่นอนมันเป็นท่ายืนที่มือข้างที่ พร้อมยิงอ่ะ เขากำลังเช็คของอยู่หรือประทับอยู่ที่กระบอกปืนอยู่ว่ามันยังอยู่ แล้วถ้ามันมีเหตุปุ๊บเนี่ยไอ้มือที่มันประทับแบบนี้ มันสามารถหยิบยกปลด safe แล้วลั่นไกได้เลยอืมผมตีความเป็นแบบนั้นในใบในภาพแรกนี้นะครับ ก็มีแอบหวั่นแต่ว่าค่อนข้างจะมั่นใจแหละแต่มีแอบหวั่นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไอ้เหี้ยหรือกูกูมั่วไปเองวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยจะมาขิงจะมา confirm ว่ามีโอกาสได้เจอพุฒิพงษ์แล้วเออแล้วก็ถามพุฒิพงษ์ว่าพุฒิพงษ์ครับไอ้คลิปที่ผมทำไป <laughs> ได้ดูหรือยังครับพุฒิพงษ์บอกดูแล้วครับ เออสรุปผมมั่วหรือจริงครับบอกมาตามตรงได้เลย พุฒิพงษ์บอกว่า จริงครับเออที่พูดไปแบบนั้นถูกต้องแล้วนี่คือท่าท่าเตรียมหรือท่ายืนของมือปืนเพชรบุรีที่ ไปหาข้อมูลมาเออเป็นท่ายืนเหมือนปกติแต่จริงๆแล้วเขาพร้อม ตลอดเวลานะครับก็ใครยังไม่ดูคลิปนี้ก็สั้นๆฮะสามารถไปตามดูได้นะครับผมอัพไว้เมื่อสักหลายอาทิตย์แล้วนะครับก็นำมาฝากกัน teaser นะครับ hint teaser ก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อสักสัปดาห์สองสัปดาห์ซึ่งอย่างที่บอกว่าสัปดาห์หน้าเชื่อว่าน่าจะมี teaser จริงจังออกมาแล้วล่ะนะครับ ใครที่ยังไม่ดูอ่ะเรามาดูพร้อมๆกันแล้วก็อาจจะพูดคุยกันแบบเร็วๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวช็อตต่อช็อตเนี่ยเดี๋ยวคุณจีนจะทำมาอย่างละเอียดแน่นอนนะครับส่วนใครที่ยังไม่ดูอ่ะ hint teaser ตัวนี้ปล่อยมาจริงๆยาวนะ hint teaser จริงๆประมาณแค่สิบห้าวิเต็มที่สามสิบวิอ่ะเออแต่ว่า hint teaser ตัวนี้ห้าสิบเก้าวินาที เห็นอะไรกันบ้างอ่ะเรามาคุยกันแบบเร็วๆแล้วกันนะครับเป็นการส่งท้ายคอนเทนต์ของมือปืนในวันนี้จ้ะไป แป๊บเดียวนะครับ เป็นภาพ montage เมื่อสักครู่นี้เราเห็นแล้วว่ามีตัวละครใดบ้างนะครับ มีพี่นกฉัตรชัย มี feeling ของแต่ละอย่างของนักแสดงนะครับ อ่า ไปแบบเร็วๆเนาะ ถนนนะครับ น่าจะเป็นถนนเส้นที่เพชรบุรีนะครับ อืม กลางคืนนะครับ มีรถตู้ครับ มีการคลุมหัวครับ คุณฟ้าครับ คุณฟ้า มีการคลุมหัวนะครับ โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ่า คุณฟ้ากับคุณแหลมนะ เป็นคู่รักกันแน่นอนนะครับ ตำรวจแน่นอน ตำรวจลากตัวมือปืนเข้ามา นี่คุณเบญจมินครับ พี่ตุ๋ยอรุณครับ พี่นกฉัตรชัยครับ นั่งยางครับผม คุณเฟยครับ คุณเฟยกับล่ามนะ คุณอานะครับ อื้อหือ ยืนยันนะครับ มันมี มัน มันมีอำกันขำๆนะครับ ว่าช็อตนี้เนี่ยเป็นพุทธิพงษ์ไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นอำขำๆ หรือบางคนเชื่อว่าเป็นพุทธิพงษ์ภาพนี้ไม่ใช่นะฮะ ผมเชื่อว่าไม่ใช่แล้วกัน แต่ผมลองส่องดูแล้ว คิดว่าไม่ใช่ กับสอง ผมเชื่อว่าถ้าในหนังเนี่ยมีผู้กำกับ อยู่ในหนังเหมือนหลายๆเรื่องของเขาเนี่ย ผมว่าเขาไม่น่าเอาหน้าเขามาโปรโมทอยู่ใน hint teaser นะครับ อันนี้มั่นใจว่าภาพนี้ไม่ใช่พุทธิพงษ์แน่นอนนะครับ ก็เป็น hint teaser ที่พอจะได้เห็นสัญญาณบอกแล้วกันนะครับ ว่า เอ้ย มือปืนมาแล้วนะ เราจะได้เห็นอะไรบ้างนะครับ มีการนั่งยางแน่นอนนะครับ คุณเบนจามินนี่เข้าถึงบททุกเรื่องเลยนะครับ เออ น่าสนใจมากนะครับ นั่งยาง เขาจะโดนนั่งยางกันจริงๆไหม ใครจะเป็นคนโดนนั่งยางนะครับ อืม คุณเฟยกับภาวะบางอย่างนะครับ คุณเฟยได้ อันนี้น่าจะเป็นคุณเฟยแหละ กล้ามๆแบบนี้นะครับ ถือมีดนะครับ เออ มีการ น่าจะมีการฆ่าการสังหารแบบที่ไม่ใช้ปืนด้วยนะครับ แล้วก็มีฉากถล่มกันใหญ่ๆนะครับ น่าจะสอดคล้องกับภาพที่คุณเฟยถือ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ลูกซองโจรสลัดอ่ะ เออ ผมว่าน่าจะเอามาใช้ในอีเวนต์ใหญ่นี้แน่นอนนะครับ นั่นหมายความว่าหนังมือปืนเนี่ยมันไม่ได้มีการเก็บกันเป็นตัวๆเหมือนกัน มันจะมีฉากใหญ่นี้เหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวรอดูครับว่า teaser ที่จะปล่อยเร็วๆนี้ แล้วก็ใกล้หนังฉายเนี่ย ตัวอย่างออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ เชื่อว่าน่าจะอย่างที่บอกฮะ เข้า เข้าไปใกล้มือปืนที่สุดเท่าที่หนังไทยทำได้แล้วครับ